พาเบิงฝูงอีซูซุเอาแบบขายแบบคนจีนเลยนะ
อ่า
มา X Series ผ่อน เก้าพัน นะฝูงอีซูซุนี่คือฝูงเข้าใหม่นะ ข้างบนมันต่างหาก แต่ว่าให้ไอ้ข้างล่างให้เบิงฝูงเขาใหม่ผ่อน
อืม
แปดพัน ตัว เอส ดี เอ แคป อ่า เอส ดี เอ แคป ไอซีประตูผ่อนเก้าพัน
สี่ประตู
เห็นบ่ป้ายประมูลหากยึดมา
อืม
นะ แอล ดี เอ ผ่อนหมื่นหนึ่ง แอล ดี เอ ผ่อนหมื่นหนึ่งอุ้ยแม็กงามเลยวะนี่วะยางไล่ไฟพร้อม
เด็กงามงามเลยเนาะ อ่า
นะมา X Series X Series ผ่อนหมื่นหนึ่ง
ครับ สีดำอะนะ
เออสีดำผ่อนหมื่นหนึ่ง
สี่ประตู
สี่ประตู ตอนเดียวเผาลอยผ่อนแปดพัน
ครับ
นะเท่าเริ่มบูแคปใส่แม็กใส่คอกพร้อมผ่อนแปดพัน
ครับ
แอล ดี เอ ผ่อนหนึ่งหมื่น
ครับ
รถตำรวจแคปสี่ประตูอีซูซุทั้งนั้นเอาฟังพี่ดูก่อนไหม
อืม
ย่างขนขาลากแล้วมั้งนี่
เออย่างจนข่อยเมื่อยแล้วนี่เออ
กล้ามขาขึ้นแล้วเนี่ย กล้ามขาขึ้นข้างเดียวพร้อม
ครับเอาคือขึ้นข้างเดียว
<laughs> จากมันเย่งข้างเดียวจากนี่ผ่อนหกพันทั้งนั้นเลยหกพันพวกรถตำรวจ
ครับ
นะเอาสนใจอีซูซุตัวใดมาหาไอเสมมีให้เลือกมากกว่าพันคัน
อือหือ
เพราะว่าอย่างครับ
พออย่างไอ้
ไอเสมนับทั้งปีเลย
อ๋อ
แต่ละเดือนนี่ขายร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่า
<laughs> นับร่วมกันเลย
เออนับรวมกัน
แต่รถในลานจอดถึงบ่พันคัน
มาถึงอีซูซุมีประมาณร้อยนี่แหละ
ประมาณ ร้อยหนึ่ง
เออแต่ว่าขายออกขายออกประมาณพันแล้ว
อืม
เออแต่ดีนะนับแค่ปีเดียว
ครับ
คันไปนับตั้งแต่แปดปีเก้าปีนี่หมื่นคันแล้วเด้
ครับ หมื่นคันแล้วบ่โอ้ให้ก็ศูนย์อีซูซุตัวนี้
เอาเอาข่อยเมื่อยฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าฟรีดาวส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว